สองอันนี้นะคะทุกคน เป็นการไปตรวจสุขภาพชุดใหญ่ครูค่ะด้วยความที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วด้วยความที่เราผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะครูใช้อวัยวะเทียมซึ่งมันจริงๆแล้วทางการแพทย์คือมันหมดอายุแล้วก็คือเส้นเลือดเทียมนั่นเองนะคะเส้นเลือดเทียมที่เราเอาตัดต่อค่ะจริงๆแล้วอายุการใช้งานเขาจะสิบปีถึงสิบห้าปีโดยประมาณตอนนี้ครูใช้ไปแล้วเกินสิบห้าปีนะคะเกินสิบห้าปีแล้วนะอวัยวะเทียมแล้วลิ้นนะคะทั้งสี่ลิ้นโดนเย็บใช้เส้นเลือดเทียมแล้วก็ลิ้นหัวใจโดนเย็บทั้งหมดสี่ลิ้นนะคะแล้วอย่างที่ครูบอกว่าเมื่ออดีตเนาะ เมื่ออดีตนะคะต้องพูดเมื่ออดีตครูค่ะมีภาวะเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วสี่ลิ้นที่สำคัญคือมีอ่ะถุงน้ำก้อนเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเก้าก้อน ครัวค่ะไม่สามารถผ่ารอบสองได้นะคะครัวไม่สามารถที่จะผ่าตัดรอบสองได้เพราะว่ามันมันมันเซาะบริเวณอันตรายถ้าสมมติผ่าตัดมันมีโอกาสเสียชีวิตเฉียบพลันนะคะ เพราะว่ามันใกล้จุดอันตรายแล้วครัวค่ะเลือกที่จะเลิกยาเคมีเองหมอให้เรารับยาทุกสามเดือนแล้วก็ต้องไปทำการ check up อะค่ะร่างกายหมอกลัวว่าเอ่อเลือดจะหนืดจะไปอุดตันเพราะฉะนั้นหมอจะต้องให้เรากินยาละลายลิ่มเลือดตลอดชีวิต เพราะว่าเราใช้อวัยวะเทียมแล้วลิ้นของเรามันเสียหมดแล้วสี่ลิ้นถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้กินยาไปละลายลิ่มเลือดหรือไม่ได้กินยาความดันหรือไม่ได้กินยาเบาหวานหรือไม่ได้กินยาอะไรหลายๆอย่างที่หมอเคยจัดให้อะค่ะหลายสิบเม็ดอะค่ะ ถ้าเราไม่ได้กินถ้าเลือดมันหนืดเหนียวมันอาจจะแบบน็อกไปเลยหรือเส้นเลือดแตกครูทำอ่าแบรนด์มาเข้าปีที่แปดเข้าปีที่แปดเนาะแสดงว่าเราต้อง check up แปดปีละถูกไหมคะ หมายถึงว่าหลังจากที่เรากินสมุนไพรเราอะค่ะเราก็ต้อง check up ร่างกายตลอดทุกปี อ่ะไปดูผลตรวจ เข้าพบหมอเลยค่ะ นะคะแล้วเราก็ได้ใบนี้ หมอก็ดูให้บอสก่อน อ่ะพอเปิดค่ามาทุกคน พอเปิดค่ามาคือของบอสเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเนาะ คือดีจนจนหมออึ้งอะว่าโอ้โห อายุจะห้าสิบแล้วบอสห้าบอสสี่สิบเก้าจะห้าสิบเนาะ โอ้มันดีหมดอะค่าไตห้ามต่ำกว่าเจ็ดแต่ต้องไม่เกิน สิบแปดจุดเจ็ด คุณดูนะคนกินชาแดงๆแบบเนี้ยสิบปี เจ็ดถึง สิบแปดจุดเจ็ด ต้องไม่เกินของครูเท่าไหร่ สิบสองจุดสาม อ่ะไตต่อไอไต นะคะของตับ เขาจะ เอส จี โอ ที กับ เอส จี พี ที อ่ะตัวหนึ่งต้องอยู่ในระดับนะคะยิ่งต่ำยิ่งดีอ่ายิ่งต่ำยิ่งดีก็คือห้ามเกินสามสิบสี่ไอตัวที่ยิ่งต่ำยิ่งดีไม่เกินสามสิบสี่ของครูแค่สิบแปดหมอถึงขั้นชม เอาเป็นว่าปอดตับไตหมอชมหมดทุกอย่าง ค่าดีมาก เบาหวานไขมันทุกอย่างดีหมด ค่าน้ำตาลอ๋อน้ำตาลในเลือดจากเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้านะคะ คือห้ามต่ำกว่าเจ็ดสิบ ห้ามเกินเก้าสิบเก้า ของครูเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่นะคะ ละระดับน้ำตาลเฉลี่ยให้ต่ำกว่าเออห้ามสูงกว่า ห้าจุดเจ็ด นะคะของเรา สี่จุดศูนย์ศูนย์ เมมโมแกรมไม่เจอสิ่งผิดปกติอะไรที่ที่ไปตรวจมาทั้งหมดไม่เจอสิ่งผิดปกติเมมโมแกรมไม่เจออะไรแล้วอันนี้ก็ไม่เจอเนื้องอกอะไรประมาณนี้ค่ะผลการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เต้านมนะคะไม่พบอ่าไม่พบถุงน้ำไม่พบเนื้องอกนะคะ นี่คือสิ่งที่หมอเขียนมาทั้งหมดนะคะนะนี่คือสิ่งที่แบบเอามาเล่าให้ฟังนะคะทุกคนว่าทำไม ถึงมาเล่าทุกคนฟังให้ดีนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอะค่ะ ต้องป่วยก่อนแล้วมารักษา เราอะค่ะต้องดูแลตัวเองเพื่อไม่ให้ป่วย เพราะความป่วยทรมานมากค่ะมันทุกข์ใจ หาอะไรดีๆมาบำรุงร่างกายอาหารเสริมอะไรที่ที่มันอันตรายที่มันไม่ใช่ธรรมชาติก็อย่าเอาเข้าตัวมากเราก็ใช้ชีวิตเหมือนพวกคุณนั่นแหละแต่เราก็เลือกที่จะให้สมุนไพรมาดูแลเรานะคะเพราะฉะนั้นทุกคนลองดูเนาะไม่ได้บอกว่าเคลมการรักษาใดๆทั้งสิ้นแต่แค่มาเล่าให้ฟังว่าเราเลือกที่จะกินเขามาเกือบสิบปีนะคะแล้วเราก็เลือกที่จะตรวจสุขภาพประจำปีทุกปียกเว้นปีหกหกนะคะแล้วปีนี้เราก็ตรวจตรวจชุดใหญ่เนาะเพราะฉะนั้นค่าทุกอย่างของเราดีเราก็เลยมาเล่าให้ฟัง